ดินแดนทั้งสี่ทิศ ภูมิของจตุมหาราชิกา ทิศใต้ วิรูปักษ์มหาราช ในโลกธาตุใบนี้ หากทิศเหนือคือความเยือกเย็น ทิศตะวันออกคือเสียงดนตรีแห่งสวรรค์ ทิศใต้คือดินแดนของสายน้ำและพลังที่มนุษย์ไม่อาจควบคุม ลึกลงไปใต้ผืนสมุทร ใต้แม่น้ำสายใหญ่ที่มนุษย์เห็นเพียงผิวน้ำ ยังมีโลกอีกชั้นหนึ่งซ่อนอยู่ โลกที่ส่องแสงราวกับมีชีวิต ที่นั่นคืออาณาจักรของนาค นครใต้น้ำอันกว้างใหญ่ ปราสาทแก้วมณีเรียงรายดุจดวงดาว แสงสะท้อนจากผิวน้ำแตกตัวเป็นสีเขียว ฟ้า ม่วง ราวกับทั้งอาณาจักรกำลังหายใจไปพร้อมสายน้ำ และผู้ปกครองดินแดนนี้ ไม่ใช่นาคองค์ใดองค์หนึ่ง แต่คือ วิรูปักษ์มหาราช มหาราชแห่งทิศใต้ พระองค์ทรงมีพาหนะและบริวารเป็นเหล่านาค ผู้ครอบครองพลังที่เก่าแก่ยิ่งกว่ามนุษย์ นาคไม่ใช่เพียงสัตว์ในตำนาน แต่คือสัญลักษณ์ของพลังธรรมชาติ น้ำ ฝน ความอุดมสมบูรณ์ และอารมณ์ที่เชี่ยวกราดดังกระแสน้ำวน หน้าที่ของวิรูปักษ์มหาราชมิใช่เพียงปกครอง แต่คือการควบคุมสมดุล พระองค์คุ้มครองหมู่นาคในโลกธาตุ สั่งห้ามนาคที่เกรี้ยวกราดไม่ให้ขึ้นมาทำอันตรายมนุษย์ เพราะเมื่อใดที่นาคโกรธ น้ำอาจกลายเป็นอุทกภัย ฝนอาจกลายเป็นคำสาป และความอุดมสมบูรณ์อาจกลับกลายเป็นความพินาศ วิรูปักษ์มหาราชจึงเปรียบเหมือนผู้คุมกุญแจแห่งสายน้ำ หากพระองค์นิ่ง โลกก็สงบ หากสมดุลแตก โลกทั้งโลกย่อมสั่นสะเทือน
และบางคนเชื่อว่า ตำนานนาคมิใช่เรื่องเล่า แต่คือความทรงจำของมนุษย์ต่อพลังที่เราไม่อาจควบคุมได้ จึงเลือกจะเรียกมันว่า เทพ อสูร หรืออารักขาแห่งธรรมชาติ
ทิศใต้จึงไม่ใช่เพียงทิศหนึ่งบนแผนที่ แต่คือขอบเขตระหว่างความอุดมสมบูรณ์กับความพินาศ และณใจกลางสายน้ำทั้งหมดนั้น ดวงตาของวิรูปักษ์มหาราช ยังคงเฝ้ามองโลกมนุษย์อย่างไม่เคยกระพริบตา